นายภูมิเกลียวสิริกุลผู้อำนวยการสำนักงานธกสฝ่ายกิจการสาขาภาคเหนือตอนล่างเปิดเผยถึงผลการดำเนินงาน สาม ไตรมาสแรกของบัญชีปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ว่าฝ่ายกิจการสาขาภาคเหนือตอนล่างได้สนับสนุนสินเชื่อเพื่อกระตุ้นและพัฒนาเศรษฐกิจในภาคชนบทระหว่างปีไปแล้วจำนวน หกหมื่นหกพันหนึ่งร้อยสามจุดสี่หก ล้านบาท โดยมียอดสินเชื่อคงค้างจำนวน สองแสนสองหมื่นเจ็ดพันสอง ล้านบาท เติบโตจากต้นปีบัญชีจำนวน สี่พันสองร้อยยี่สิบสอง ล้านบาท หรือคิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อยหนึ่งจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ ของเป้าหมาย สี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบหก ล้านบาท ยอดเงินฝากสะสม หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสี่สิบห้า ล้านบาท โดยปีบัญชี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ธกส.มุ่งเน้นการขับเคลื่อนภารกิจสู่การเป็นแกนกลางการเกษตรที่มุ่งยกระดับเกษตรกรในทุกมิติ โดยร่วมมือกับพันธมิตรและเครือข่ายในการให้ความรู้เพื่อเสริมศักยภาพและเพิ่มขีดความสามารถในการพัฒนาเกษตรกร การนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมมาพัฒนาสู่การทำการเกษตรสมัยใหม่หรือเกษตรอัจฉริยะที่สามารถลดต้นทุนและเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิต กระตุ้นให้เกิดการจ้างงาน สร้างอาชีพ สร้างรายได้ และนำไปสู่การจัดการและแก้ไขปัญหาหนี้สินในชุมชน โดยสามารถพัฒนาลูกค้าและชุมชนไปแล้ว เก้าร้อย ราย การพัฒนาชุมชนต้นแบบเศรษฐกิจพอเพียง ภายใต้หลัก บี ซี จี ซึ่งมีชุมชนเข้าร่วมโครงการแล้ว ยี่สิบเอ็ด ชุมชน และการพัฒนาความรู้ด้านการเงินและดิจิทัล โดยส่งเสริมองค์ความรู้ให้กับลูกค้ากลุ่มเป้าหมายไปแล้ว จำนวน สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสิบสาม ราย นอกจากนี้ธกส.ยังให้ความสำคัญกับการแก้ปัญหาหนี้สิน และการฟื้นฟูอาชีพ เพื่อช่วยให้พี่น้องเกษตรกรมีโอกาสในการลดภาระหนี้สิน มีรายได้ที่มั่นคง สามารถก้าวพ้นกับดักหนี้ได้อย่างยั่งยืน ด้านภารกิจตามนโยบายรัฐบาล ฝ่ายกิจการสาขาภาคเหนือตอนล่าง ได้ดำเนินโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการ และพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยจ่ายเงินช่วยเหลือเข้าบัญชีเกษตรกรโดยตรงไปแล้ว เจ็ดพันเก้าร้อยหก ล้านบาท เกษตรกรได้รับประโยชน์จำนวน ห้าแสนห้าหมื่นแป พันสี่ร้อยห้าสิบ ราย มาตรการในการพักชำระหนี้เกษตรกรรายย่อยที่มีหนี้ รวมต้นเงินคงค้างทุกสัญญา ณ วันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไม่เกิน สามแสน บาท โดยปัจจุบันมีลูกค้าแจ้งความประสงค์ สอบทานสิทธิ์เข้าร่วมแล้วกว่า สองแสนสองหมื่นหนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสาม ราย นอกจากนี้ยังได้ดำเนินโครงการช่วยเหลือสนับสนุนผ่านระบบสินเชื่อธกสด้วย